ซึ่งแผ่นหลังคานี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นพลาสติก UPVC ซึ่งกันแดดกันฝนได้ดีมากๆ ไวนิลท้องเรียบสมัยนี้นิยมใช้แทนเมทัลชีทกันแล้วนะครับแต่เมทัลชีทก็ยังมีคนใช้อยู่นะครับแปคู่ตรงนี้นะครับมันเสริมความแข็งแรงและที่สำคัญก็คือทำให้ระยะของแปเนี่ยมันเกิดมิตินะครับเวลาแปคู่พอคุณมองขึ้นไปนะมันจะสวยกว่าแปเดี่ยวนะในมุมมองผมนะครับจะสวยกว่าแปเดี่ยว แล้วก็จะรู้สึกว่าทางบริษัทไม่ได้หวงเหล็กนะเราใช้เหล็กเยอะเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อที่จะให้เกิดความสวยงามนะครับ ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างครับวันนี้อยู่ที่หมู่บ้านมิราเคิลเพชรเกษม63หลังนี้เลย หลังนี้นะครับได้รับการว่าจ้างให้ต่อเติมหน้าบ้านหลังบ้านนะครับตอนนี้งานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับคลิปแรกคลิปนี้หลังคาสไตล์โมเดิร์น เป็นไวนิลท้องเรียบนะครับต้องบอกก่อน เป็นไวนิลท้องเรียบนะครับสไตล์โมเดิร์นนะครับด้วยเราทำโครงสร้างนะครับเหล็กข้างบนเป็นเหล็ก6คูณ2ข้างล่างเป็น4คูณ2 turn กันทั้งหมด2ชั้นนะครับวิ่งรอบเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่ารางน้ำก็จะเป็นสแตนเลสด้วยนะครับมีท่อระบายน้ำถึง2จุดลงซ้ายขวาเลยนะและที่สำคัญก็คือแผ่นไวนิลท้องเรียบอันนี้นะครับจะมีความพิเศษของเขานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆนะครับแต่ขออธิบายก่อนว่าลักษณะโครงสร้างของหลังคาเนี่ยเป็นยังไงนะครับเริ่มตั้งแต่ด้านข้างเลยครับเริ่มตั้งแต่ด้านข้างนะครับด้านข้างจะสังเกตนะครับว่าเราใช้เหล็ก6บนเหล็ก4ล่างชนกับตัวบ้านเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ ตรงตัวบ้านเนี่ยจะสังเกตว่าจะมีเสาสีดำอันนั้นคือเสา4คูณ4ซึ่งตั้งแยกส่วนจากตัวบ้านนะครับแล้วก็ด้านหน้าบ้านจะเป็นเสาแผงนะครับเสาแผงจะเป็น3คูณนิ้วครึ่ง5ต้นในส่วนของตรงนี้ผมเรียนตามตรงว่าเรามีทั้งหมด 4.4 มุมนะครับซึ่งตั้งแยกส่วนระหว่างตัวบ้านนะครับเวลาหลังคาทรุดหรือตัวบ้านทรุดเนี่ยจะไม่กระทบต่อโครงสร้างอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเขาจะยืนนะครับด้วยตัวของเขาเองนะครับทั้งหมด4จุดนะครับ ประมาณนี้นะครับคุณสังเกตเสาแผงนะครับเสาแผงกับปลายหลังคานะครับมุมหลังคาเนี่ยปลายหลังคาที่มีสติกเกอร์ติดอยู่นะครับแล้วก็ถัดเข้าไปเสาแผงเนี่ยผมจะทำระยะห่างกันนะครับเราจะไม่เอาเสาแผงติดข้างหน้าสุดนะครับเพราะว่าถ้าเสาแผงติดข้างหน้าสุดเนี่ยมันจะไม่เกิดมิติในการที่จะทำหลังคานะครับถ้าเราขยับเสาแผงมาระยะประมาณนี้หรือที่เขาเรียกว่า1/3ของหลังคาทั้งหมดนะครับจะเกิดนะครับความ balance นะครับของเสาแผงนะครับแล้วก็ของขอบหลังคาทั้งหมดเนี่ยมันจะเกิดรูปทรงที่สวยและ match กันนะครับ detail ตรงนี้เล็กๆน้อยๆเนี่ยมันมีความจำเป็นและมีความสำคัญต่อการสร้างมากนะครับเพราะว่าเวลา หลายๆคนมองนะครับบางทีเนี่ยเขาไม่ได้มองแค่ว่าเสาแผงยังไงบางทีคุณต้องดูมิติของการแบ่ง layer นะครับว่าเสาเดี่ยวตั้งตรงนี้เสาแผงควรตั้งตรงไหนนะครับเรามีระยะกำหนดของเรานะครับเช่นเสาแผงจะต้องห่างจากขอบหลังคาไปทั้งหมดกี่เซนติเมตรอันนี้ผมพูดโดยตรงไม่ได้นะครับเราต้องดูระยะจริงๆก่อนยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าหลังคาเนี้ย3 เมตร 3 เมตร1ส่วน3ของ 3 เมตรเท่าไหร่ แล้วก็ยื่นออกมา เสาต้นแรกห่างจากขอบหลังคาเท่าไหร่ และต้นต่อไปจนถึงต้นที่5เนี่ยวางยังไงนะครับ ระยะห่างระหว่างต้นเนี่ยเท่าไหร่ ตรงนี้นะครับมันคือ detail เล็กๆน้อยๆมันเป็น detail จากประสบการณ์ในการทำงานนะครับ เป็นสูตรนะครับของบริษัทของเรานะครับ ดังนั้นการลอกเลียนแบบลอกได้ แต่ detail เล็กๆน้อยๆทำให้มัน match ทำให้มัน balance กันตรงนี้ บอกตรงว่า สูตรใครสูตรมันนะครับโอเคอ่ะมาข้างในดีกว่า พอเรามาด้านในนะครับ จะสังเกตเลยนะครับว่าด้านบนเนี่ยนะครับจะคล้ายๆกับ โอ้โหมันเหมือนฝ้าเลยแต่ที่จริงไม่ใช่ฝ้านะก็คือไวนิลท้องเรียบนั่นแหละนะครับมันคือแผ่นหลังคาที่เราเอามาต่อเอามาต่อเอามาต่อกัน มันจะเป็นจอยจอยนะครับต่อกันไปเรื่อยๆนะครับซึ่งแผ่นหลังคานี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นพลาสติก UPVC ซึ่งกันแดดกันฝนได้ดีมากๆ ไวนิลท้องเรียบสมัยนี้นิยมใช้แทนเมทัลชีทกันแล้วนะครับแต่เมทัลชีทก็ยังมีคนใช้อยู่นะครับในส่วนของตรงนี้ความแตกต่างระหว่างไวนิลกับเมทัลชีทต่างกันอย่างไร ต้องบอกก่อนว่าไวนิลเนี่ยมันก็มีหลายเกรดนะครับเมทัลชีทก็มีหลายเกรดนะครับแต่ผมขอยกตัวอย่างอย่างที่คนนิยมใช้กันละกัน ถ้าเป็นเมทัลชีทนะครับตอนนี้จะนิยมใช้กันอยู่ 2 อย่างนะครับนั่นก็คือเมทัลชีทมีฉนวน PE คือฉนวนลอน กับเมทัลชีทฉนวน PU คือฉนวนเต็มนะครับสองอย่างนี้มีความต่างกันของตัวเขาก็คือ ถ้าฉนวนเป็นแบบลอนก็คือฉนวนแบบสมัยก่อน ตรงนี้เนี่ยเวลาฝนตกเสียงจะดัง และมีโอกาสที่ฉนวนหลุดล่อนได้ง่ายนะครับและที่สำคัญก็คือกันความร้อนได้น้อยกว่าฉนวนหนา ส่วนที่ฉนวนหนาก็คือเวลาฝนตกเสียงจะเบากว่าฉนวนบางนั่นแหละนะครับและมันมีโอกาสหลุดล่อนได้ยากกว่า ท้องก็จะเรียบท้องจะไม่เป็นลอน ถ้าเปรียบเทียบกับไวนิลนะครับไวนิลเนี่ยถ้าไปเทียบกับเมทัลชีทฉนวนลอน อันนี้ตัดทิ้งไปเลยเมทัลชีทสู้ไม่ได้ แต่ถ้าเปรียบเทียบกับระหว่างเมทัลชีท PU นะครับกับไวนิลท้องเรียบสูสีดูดีกัน ราคาก็ต่างกัน ถ้าเป็นเมทัลชีท PU ราคาจะถูกกว่าไวนิลนะครับอย่างบริษัทเราทำเมทัลชีท PU อยู่ที่ตารางเมตรละ 1,800 บาททำไวนิลอยู่ที่ตารางเมตรละ 2,400 บาท ต่างกัน 600 บาทนะครับ600 บาทตรงนี้นะครับเทียบ รุ่นต่อรุ่นแล้วนะครับ มันต่างกันยังไง ข้อที่ 1 ผมอธิบายก่อน เวลาฝนตกพูดถึงเรื่องเสียง เวลาฝนตกเนี่ยเสียงดัง พอๆกัน ไวนิลเบากว่าหน่อยหนึ่งต้องบอกงี้ไวนิลเบากว่าหน่อยหนึ่งในกรณีอยู่ข้างล่างหลังคา แต่ถ้าในกรณีอยู่ข้างบนหลังคาล่ะอยู่ตรงห้องนอนล่ะ ถามว่าดังต่างกันไหมต่างกัน เมทัลชีทจะดังกว่าไวนิลจะดังน้อยกว่า ในกรณีถ้าคุณอยู่ชั้น 2 แล้วคุณได้ยินนะ ถ้าคุณเปิดหน้าต่าง แต่ในกรณีคุณปิดหน้าต่างหมด ผมบอกให้เลยว่าไม่ได้ยินเสียงหรอกนะครับ จะเป็นไวนิลจะเป็นเมทัลชีทมันไม่ได้ยินเสียงหรอกนะ ดังนั้นคุณเลือกเอานะครับ เรื่องเสียงนะครับ ต่อมาเรื่องการความร้อนไวนิลกับเมทัลชีท PU ผมบอกตรงว่าพอๆกันด้วยความหนาของตัวเขาและพอๆกันนะครับ ต่อมาเรื่องความคงทน ความคงทนตรงนี้ผมยกให้ไวนิล เนื่องจากไวนิลเนี่ยของเขาเนี่ยเป็นจอยแบบนี้ เป็นลิ้นแบบนี้ เป็นลิ้นแบบนี้ เอามาเสียบกัน ก่อนเสียบเนี่ยเขาจะยิงน็อต พอยิงน็อตเสร็จเขาก็จะเอา อีกแผ่นเนี่ยมาประกบ ซึ่งมันจะลดนะครับของการเป็นสนิมได้ ถ้าเป็น เมทัลชีทคือเขายิงน็อต ให้น็อตโดนฝนให้น็อตโดนแดด น็อตตรงนี้อ่ะมันเป็นทองเหลืองก็จริง แต่ ขอบขอบของเมทัลชีทที่โดนเจาะลงไป ตรงนั้นแหละสารเคลือบเขาจะหลุด พอหลุดเสร็จขอบขอบมันก็จะเป็นสนิม แต่มันไม่ใช่เป็นวันนี้พรุ่งนี้ นู่นอีก 10 ปีค่อยว่ากัน อีก 10 ปีค่อยว่ากันนะครับ แต่ถ้าเป็นไวนิล มันเจาะพลาสติกเนาะพลาสติกก็ไม่เป็นสนิมอยู่แล้ว แล้วก็อีกอย่างคือ มีการมาคุมหัวน็อตด้วย ข้างบนคุณจะไม่เห็นหัวน็อตเลย เพราะว่ามันเป็นลิ้นคุมอยู่ ดังนั้น ไวนิลจะได้เปรียบเรื่องความ แข็งแรงและอายุการใช้งานจะนานกว่านะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ โอเคเนาะเคลียร์นะฮะเคลียร์นะฮะ ดังนั้นอยู่ที่งบประมาณเลย แต่ผมบอกให้นิดนึงนะ บางคนเลิกใช้เมทัลชีทดีกว่า ไม่เอาแล้ว คุณโบ๊ทบอกว่าไวนิลดีกว่า ไม่จริงครับเมทัลชีทก็ยังใช้ได้ ดูงบประมาณดูความคุ้มค่าแล้วกันนะครับ ถ้าผ่านไปแล้ว 13 ปี 14 ปีเมทัลชีทก็ยังอยู่ได้นะ 15 ปีก็ยังอยู่ได้นะครับ แล้วแต่การดูแลรักษาแล้วกันนะครับ แล้วก็แล้วแต่สภาพพื้นที่แถวนั้นนะครับ ในส่วนของที่คุณว่ากลัวว่ามันจะเป็นสนิมตรงหัวน็อต ผมบอกให้เลยว่า คุณสามารถเอาซิลิโคนยิงได้เลยนะตรงหัวน็อตอะจบ พอยิงซิลิโคนเสร็จน้ำไม่ไปโดนตรงหัวน็อตที่เจาะ ยังไงก็ไม่เป็นสนิมนะครับ ดังนั้นวิธีการแก้ปัญหามันมีอยู่นะครับ เลือกดีๆนะครับประมาณนี้แล้วกัน ผมจะอธิบายต่อนะครับ หลังคาอันนี้อย่างที่ผมบอกครับ ตั้งเสาแยกส่วนจากตัวบ้าน แล้วก็ทำเป็นสไตล์โมเดิร์นสังเกตนะเราวิ่งแปรคู่ แปรคู่ตรงนี้นะครับ มันเสริมความแข็งแรง และที่สำคัญก็คือทำให้ระยะของแปเนี่ยมันเกิดมิตินะครับ เวลาแปคู่พอคุณมองขึ้นไปนะมันจะสวยกว่าแปเดี่ยวนะ ในมุมมองผมนะครับ จะสวยกว่าแปเดี่ยว แล้วก็จะรู้สึกว่าทางบริษัทไม่ได้หวงเหล็กนะ เราใช้เหล็กเยอะเพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อที่จะให้เกิดความสวยงามนะครับ ประมาณนี้นะครับ พอมองต่อมานะครับ คุณสังเกตนะว่าเราพูดกันเรื่องสี โทนสีเนี่ยของขอบเหล็กนะครับ ของเส้นเหล็กนะครับ เป็นสีดำด้าน ซึ่งตัดกับสีไวนิลที่เป็นสีขาวโอโม่นะครับ มันตัดกันแล้วมันโอ้โหมันลั่นอะสีมันลั่นมากสวยนะครับ รวมถึงท่อไฟขาวด้วย ท่อไฟขาวที่เราไม่เลือกที่เราเลือกไม่ทาสีดำเพราะอะไร มันตัดไงครับ มันตัดกับขอบเหล็ก มันก็สวยงามของตัวของท่อไฟเองอยู่แล้ว ซึ่งท่อไฟเราใช้เป็นท่อไฟเล็กนะครับ มีการโค้ง มีการต่อนะครับ ใส่ก้ามปูเป็นระเบียบเรียบร้อย และต่อจากท่อไฟก็คือโคมไฟที่เป็นกล่องสี่เหลี่ยมสไตล์ loft นี่แหละ ซึ่งเป็นสีดำด้าน เข้ากับโครงเหล็กอีกแล้วนะครับ ดังนั้นในการเลือกนะครับว่าการที่จะออกแบบต่างๆในบ้านเนี่ย ผมแนะนำแบบนี้นะครับ เวลาคุณเลือกสีเนี่ยให้มัน mood and tone ให้มันไปทางเดียวกัน มากสุดก็คือ two tone two tone ก็คือไม่เกิน 2 สีนะครับในการเลือกสีต้องเลือกแบบนี้ ถ้าคุณเลือก 3 4 5 6 7 สีนะครับมันจะไม่สวย ถ้าอยากให้เรียบหรูโมเดิร์นแนะนำคุมโทนนิดนึงนะครับหลังคาก็จะประมาณนี้ต่อไปการเลือกกระเบื้องปูพื้นนะครับ ต้องบอกว่ากระเบื้องปูพื้นตรงนี้นะครับเป็นกระเบื้องพอร์ตเลน ซึ่งเป็นกระเบื้องที่มีความคงทน เนื้อกระเบื้องที่เขาเรียกว่าเนื้อพอร์ตเลนคืออะไร ย้อนกลับไปดูคลิปมือใหม่เข้าใจบ้าน โอ้คลิปนั้นดีมากๆเลยนะมือใหม่เข้าใจบ้านตอนนี้คนดูเป็นหมื่นแล้วนะครับเพราะว่าเป็นรายการสำหรับมือใหม่จริงๆนะครับใครที่ยังไม่ดูพิมพ์เลยมือใหม่เข้าใจบ้านแล้วก็พิมพ์ว่าสอแสงทองยังไงก็ขึ้นนะครับมือใหม่เข้าใจบ้านแล้วก็พิมพ์ว่าสอแสงทองยังไงก็ขึ้น พิมพ์ไปได้เลยนะครับคุณจะเจอรายการนี้สำหรับมือใหม่จริงๆและสำหรับใครที่ยังไม่ได้ต่อเติมบ้านหรือไม่ได้ซื้อบ้านก็ดูได้เป็นคลิปที่ให้ความรู้คลิปนั้นแนะนำเกี่ยวกับ EP แรกเลยนะแนะนำเกี่ยวกับชนิดของกระเบื้องเนื้อของกระเบื้องควรเลือกแบบไหนหน้าบ้านอันนี้เป็นกระเบื้องพอร์ตเลนตอนนั้นคลิปยังไม่ออกอากาศแต่ทางเราเนี่ยมี project planner ซึ่งเข้ามาแนะนำให้กับเจ้าของบ้านนะครับแนะนำว่าควรเลือกแบบไหนที่เหมาะกับกระเบื้อง พื้นที่นั้นๆนะครับทางเราแนะนำให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแต่เราจะต้องมีการสำรวจหน้างานก่อนค่าสำรวจหน้างานเนี่ย 2,000 บาทชำระกับทางแอดมินได้เลยชำระผ่านทางไลน์ได้เลยจากนั้นคุณรออยู่ที่บ้านนัดวันนัดเวลากันมานะครับเราจะมาสำรวจหน้างานให้คุณทุกอย่างเลยและออกแบบหน้างานให้คุณด้วยนะครับจากนั้นเราจะส่งไปเสนอราคาให้กับทางลูกค้าถ้าลูกค้าตกลงนะครับคุณลูกค้าตกลงเราก็จะ 2,000 บาทนั้นนะเราก็จะหักออกกับค่าต่อเติมได้ก็คือ 2,000 บาทไม่เสียฟรีประมาณนี้ละกันนะครับแต่สำหรับใครที่ไม่อยากเสีย 2,000 add ไลน์มาก่อนสอบถามได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายวัดขนาดกว้างคูณยาวมาให้เราเราประเมินให้ฟรีนะครับเข้าเรื่องพื้นกระเบื้องกันต่อพื้นกระเบื้องตรงนี้อย่างที่ผมบอกเป็นกระเบื้องพอร์ตเลน ซึ่งคุณสามารถเอารถ6ล้อมาจอดได้เลย ผมพูดจริงนะไม่แตก เอารถ6ล้อมาจอดได้เลยแต่ถ้าคุณขับรถถังขึ้นมานะยังไงก็แตกเพราะว่าล้อรถถังมันเป็นเหล็ก นะครับอันนี้ผมไม่ได้แบบกวนนะ ผมพูดจริงว่ามันรับน้ำหนักได้มากถึงขนาดนั้นเลยนะครับแต่รถ10ล้อน่าจะเข้าไม่ได้น่าจะติดหลังคาโอเคประมาณนั้นทีนี้กระเบื้องเขาเนี่ยมีความแข็งแรงอยู่แล้วจอดรถได้สบายแต่ที่สำคัญก็คือคุณควรเลือกผิวกระเบื้องที่มีความด้านหรือหยาบให้มันพอเหมาะพอประมาณถ้าคุณเลือกที่แบบ เงาเลยเวลารถขับขึ้นมาตอนฝนตกล้อยังไงก็ลื่นล้อยังไงก็สะบัดนะครับดังนั้นเลือกที่มีความด้านนิดนึงแต่ถ้าคุณเลือกที่มีความหยาบจนเกินไป นะครับเวลาคุณเดินเท้าเปล่าตรงนี้คุณก็เดินรู้สึกไม่สบายเท้าแล้วรู้สึกมันโอ้โห มันเจ็บเท้าอะครับดังนั้นไม่ควรจริงๆนะครับแนะนำว่าด้านพอประมาณ แล้วก็อย่าหยาบจนเกินไปนะครับ ขออนุญาตซับเหงื่อครับ <laughs> โอเคมาต่อนะฮะมาดูใกล้ๆนะครับดูรอบๆเลยนะครับลายกระเบื้องตรงนี้คุณสังเกตนะคล้ายๆกับคอนกรีตพิมพ์ลายเลย แต่ไม่ใช่คอนกรีตพิมพ์ลายนะอันนี้คือลายกระเบื้องที่เหมือนกับคอนกรีตพิมพ์ลายคุณเห็นรอยต่อของกระเบื้องไหมผมยังไม่รู้เลยว่าแผ่นไหนมันเป็นแผ่นไหนเนี่ยผมมองด้วยตาเปล่าผมยังดูไม่รู้เลยท่านผู้ชมรู้ไหมฮะ ว่าแผ่นไหนต่อแผ่นไหนนะครับแทบมองไม่ออกเลยเนื่องจากนะครับเราเลือกสียาแนว ใกล้เคียงกับสีพื้นกระเบื้องเลยดังนั้นเนี่ยเวลาคุณไปเลือกกระเบื้องนะครับทางเราเลือกยาแนวให้คุณด้วยยาแนวที่ใช้เนี่ยเราใช้อย่างดีเลยนะและก็ใช้สีเสมือน ขอบกระเบื้องเลยดังนั้น มันจะเหมือนแบบเนียนตากันไปหมดเลยนะครับต้องบอกงี้เนียนตาไปกันหมดเลยซึ่งท่านเจ้าของบ้านท่านใดเนี่ยบางท่านต้องการที่แบบ พื้นหน้าบ้านขอเป็นคอนกรีตพิมพ์ลายผมแนะนำเลยนะคุณเลือกที่จะปูกระเบื้องดีกว่าเพราะว่าถ้าคอนกรีตพิมพ์ลายมันเกิดการร้าวการแตกแล้วเนี่ยเวลาซ่อมเนี่ยมันซ่อมแล้วมันไม่สวยแต่ถ้ากระเบื้องนะถ้าแตกเมื่อไหร่บิ่นแผ่นหนึ่งเปลี่ยนแผ่นหนึ่งก็ได้นะครับประมาณนี้ลองมาดูใกล้ๆครับตรงนี้เลย นะครับ ตรงไหนคือรอยต่อผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นรอยต่อนะครับตรงนี้เป็นร่องยาแนวตรงนี้เป็นลายของกระเบื้องเขานะครับตรงนี้ก็คือ1แผ่น ดูไม่รู้เรื่องยากจังสรุปง่ายๆเลยนะครับผมเองผมก็ดูไม่รู้เรื่องว่าตรงไหนคือรอยต่อคือช่างเนี่ยเขาปูเนียนจริงๆท่านผู้ชมอ่ะซูมใกล้ๆได้เลยผมจะเล่าให้ฟังนะครับไล่ไปเลยนะคุณดูสิว่ากระเบื้องมันต่างระดับกันไหมแทบไม่ต่างกันเลยท่านผู้ชม เนียนจริงๆ เนียนจริงๆคุณดูได้เลยตรงไหนเป็นรอยต่อมองไม่รู้เรื่องนะครับมองไม่รู้เรื่องเลยนะทีนี้คุณมาดูผิวในใกล้ผิวเนี่ยมันมีความ ด้านแต่ไม่ด้านมาก คือฝ่าเท้าเราสามารถสัมผัสได้ครับนะครับแต่ถ้ามันหยาบจนเกินไปเนี่ยโอ้โหคุณอย่าซื้อเลยมันไม่ work หรอกถ้าคุณเดินเท้าเปล่าแล้วคุณรู้สึกไม่ สบายเท้าอ่ะมันไม่รับกับฝ่าเท้าของคุณนะครับยิ่งฝ่าเท้าท่านใดที่ใส่รองเท้าบ่อยๆฝ่าเท้าบอบบางก็ แนะนำนะครับเลือกดีๆนะอ่ะส่วนการเลือกกระเบื้องบริษัทเราแนะนำให้คุณละเอียดมากๆนะครับผมบอกตรงนี้ก่อนนะครับเราดูแลเอาใจใส่ทุกขั้นตอนเนาะอ่ะต่อมาเรายังปูกระเบื้องเว้นจอยให้อีกนะครับในส่วนของตรงนี้ผมบอกให้เลยว่ามันเป็นเทคนิคของ การดูแลลูกค้าเอาใจใส่นะการเว้นจอยก็สำคัญเพราะว่าเวลาถ้าคุณไม่เว้นจอยแล้วเนี่ยเวลาปูไปแล้วนะครับมันเกิดการทรุดตัวมันก็จะร้าวอันนี้เราเว้นจอยให้นะคุณจะสังเกตนะมีหินเล็กๆนะครับเขาเรียกว่าหินกรวดหินกรวดเนี่ยมันมีหลายสีหลายชนิดนะครับเม็ดเล็กๆแบบนี้นะครับคุณเอามาโรยได้เลยคุณซื้อนะครับผ่านออนไลน์ก็ได้นะครับมีขายหินกรวดนะครับซื้อมาโรยได้เลย ในการเว้นจอยเนี่ยโรยไปรอบบ้านเลยท่านผู้ชมสังเกตนะมีรอบบ้านเลยนะครับรอบบ้านเลย รอบบ้านเลย นะครับโรยไปได้เลยหินกรวดนี่โรยได้รอบบ้านเลยนะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับตรงนี้เราเว้นจอยให้แล้วก็แนะนำท่านเจ้าของบ้านว่าไปซื้อหินกรวดมาโรยได้รอบบ้านเลยนะครับตรงนี้ก็จะสวยงามแล้วก็อย่างหนึ่งเวลามันทรุดเนี่ยมันก็จะไม่แตกร้าวนะประมาณนี้แล้วกันโอเค อ่ะเราต้องบอกอีกนิดนึงนะ หลังบ้านเนี่ยที่ผมจะกำลังจะพาไปดูนะฮะ ต้องบอกตรงว่าพาไปดูแบบแวบๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าสวยจริงๆ ถ้าใครอยากดูเต็มดูอีกคลิปหนึ่งนะครับอ่ะมาเลยเชิญครับมาเลย ก่อนไปด้านข้างตัวบ้าน terrace สวยจริงๆนะครับไวนิลทองเรียบสวยจริงๆข้างบน ทำเป็น 6 บน4ล่างสไตล์ modern ด้วย โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น terrace ดูการปู นะครับ สวยงามนะครับ อ้าว นี่เลยห้องครัว โอ้โห อ่ะให้ดูแป๊บนี้แค่นี้พอแล้วนะครับ เดี๋ยวดูคลิปเต็มคลิปต่อไปดีกว่า ประมาณนี้เนาะสำหรับใครอยากดูคลิปเต็มๆนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับสำหรับหลังนี้นะครับหมู่บ้านมิราเคิลเนาะและสำหรับใครอยากติดตามคลิปเราแบบต่อเนื่องก็กด subscribe กดกระดิ่งให้หน่อย ใครดูใน Facebook กด See First นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ Facebook นี่ค้นหาเจอยากจริง กด See First ไปเลย สุดท้ายนะครับ ต้องขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะครับ ที่ติดตามและให้กำลังใจมาโดยตลอดนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ไปเยอะนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ